ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับก็พบกับผม Diamond K36 อีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft NoneCraft เหมือนเดิมนะ เย่ NoneCraft NoneCraft ช่างหมดเลยครับ โอเค น่าจะอ่านว่า non นะ เอ๊ะช่างเถอะ เรียบร้อยครับผม เราก็ได้ทำการสร้างตัวของ NoneCraft ซีซั่น2ในทีมสีเหลืองเรียบร้อยครับผม ก็เรียกได้ว่าสวยงามครับ กว่าจะสร้างเสร็จนะ ผ่านอุปสรรคมากมายนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวของฟาร์ม NPC นะแล้วก็เป็นตัวที่แบบแยกไปแลกของ ตรงนี้ของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คือมันแก้ไม่ได้แล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้แลก Feather Falling เนาะ Feather Falling 2 ตอนแรกมันไม่ใช่ Feather Falling คิดไปเองวะ ใช่ละมาก ส่วนอันนี้ Silk Touch What the มีความรู้สึกแปลกๆนะ คือตอนแรกมันไม่ได้เป็น Silk Touch จริงๆ <laughs> อยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนของมันเองครับผม ช่างหัวมันนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนในการใช้นะ ก็คือโปรดระวังโกเลมในหมู่บ้านเวลาทุบบล็อกในฟาร์ม NPC ซึ่งมันเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับโกเลม เวลาถ้าเราไปทุบบล็อกเนี่ย หรือไปโจมตี NPC อะไรอย่างนี้มันก็จะใส่เดี่ยวกับเรานะ ถ้าเป็นโกเลมที่เราไม่ได้สร้างขึ้นนะ เช่นไอตัวข้างในมันเกิดเอง บางทีมันก็อาจจะโกรธเองก็ได้ ถ้าโกรธที่ยิงทิ้งได้เลย เพราะยังไงมันก็ไม่หายโกรธนะผม คือถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไง คือ NPC ต้องทำงาน แล้วก็หวาดกลัว น่าจะเกิดมาตอนที่ผมมาอยู่ในนี้ แล้วก็แฟนทอมมันเกิดไง NPC กลัวมันก็เลยแบบ โกเลมมันเกิด นี่ก็เป็นปั๊มไผ่ของผมนั่นเองที่ขุดก็จะเจ๊งละ เดี๋ยวต้องซ่อม ก็ภารกิจในวันนี้นะ ก็สิ่งหลักๆเลยก็แมวเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> เดี๋ยว อะไรนะ ตรงนั้นก็มีม้ากระดูกนะ มาเพิ่มเติมนะครับผม ก็ได้ทำการแบบไล่จับอะไรพวกนี้ นี่ก็บ้านคนที่ถูกแพงอีกแล้วนะ เอ้ย ไม่ได้ซ่อมแต่ครั้งที่แล้วนะ ก็ล่าสุดก็บ้านผมเพิ่งโดนแพงไปนะ ก็ทำการเปลี่ยนเป็นหิน 100% เรียบร้อยครับผม โดนแพงแบบเดิมเลยคือไฟไหม้บ้านนะ โอเค ก็ในภารกิจในวันนี้ก็คือมาซ่อมบ้านให้เอกเขานะครับ เนื่องจากเขาไม่สบายนั่นเองนะ รู้สึกไม่สบายเหมือนว่าเห็นส่วนใหญ่เป็นอะไรนะท้องเสียสุดยอดนะ เอกสร้างข้อเสียของเรานะ ก็หลักๆเลยเนี่ยก็สโตนบิกก็เอามาทำหอคอยเหมือนเดิมกับกำแพงก็ตามนั้นเลย ก็เพิ่งไปขุดขึ้นมากันเลยทีเดียวนะ ตอนแรกก็ว่าจะอ่านแต่ตอนแรกก็สงสารนะ เดี๋ยวจะเบื่อกันนะ <laughs> นะ ก็ทำการเรียบร้อยครับผมสำหรับกำแพงในส่วนนี้ฮะ เราก็ต้องทำต่อออกมาในส่วนนี้ฮะ เพื่อจบกับตรงนี้นะ ส่วนกำแพงส่วนนู้นนะเป็นหน้า ส่วนเป็นหน้าที่ของเอ็กซ่าคอคอซีเขา คือเขาเป็นคนต่อนั่นแหละไม่ใช่หน้าที่หรอกก็คือช่วยกันสร้างเนี่ยแหละนะ แต่คือเขาเป็นคนต่อฝั่งนู้นนั่นเอง ก็คือยังไม่ได้ไปทำลงรายละเอียดฝั่งนู้นเลยมากเพราะผมเป็นคนทำฝั่งนี้อย่างเดียวไง โอเคก็แม่นเอกซ่าคอคอซีก็แปลงด้วยหินแล้วนะแต่คือตัวในตัวบ้านเป็นไม้อยู่ซึ่งทำให้โดนแพงแล้วก็เผาเหมือนเดิม ทำให้นี่ผมก็เลยทำการใช้เป็นตัวของ เคลอะไรนะดินเหนียว ดินเผาเคลือบอันนี้เป็นดินเผาเคลือบคือใช้ผสมกับสีแล้วเวลาเผาออกมาเนี่ยก็จะได้ลายที่สุด ที่สวยงามนั่นเองนะเราก็มาซ่อมให้นั่นเอง ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าภายในนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ ตัวของบ้านเอซ่าของซีเนี่ย อุ๊ยลืมกดผิดแต่อย่าใช้นี้นะเดี๋ยวพัง นี่ผมจะแบบเขาชอบสีแดงใช่ไหมได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนบ้านก็ดูสวยไม่สวยไม่รู้ อ่ะ เราลองมาดูกัน โคตรสวย นะคอนกรีตคือชอบสีมาก เพราะว่ามันเรนโบว์ <laughs> คอนกรีตนี่ก็วิธีทำคอนกรีตก็คือการนำเอา gravel กับ ทรายมาผสมกันนะฮะแล้วก็เอาสีไว้ตรงกลางนั่นเอง สีอะไรก็ได้แต่ผมเลือกเป็นสีแดง คิดว่าไม่น่า อย่างสวยงาม ไม่พอแน่เลยดูแล้วไม่พอแน่ก็ตอนแรกนึกว่าจะ ทำมาน้อยเกินไปหน่อย อันนึงนะ ไม่ขึ้นใน achievement ใช้โหเดมอน สีแดงทั้งบ้านนะ ตามสีช่องนั่นเลยจริงๆเราก็ชอบสีแดงนะ สีแดงพังอะไร ออก แล้วเข้าไปข้างใน เอาบันไดแปะคืน แค่นี้ก็จะหมดปัญหาไฟไหม้บ้านไฟไหม้น้ำร้อนลวกแล้วครับผมในการสร้างบ้านด้วยหิน ตัวที่ขุดนี้พวกนี้สาเหตุที่ผมไม่ใช้จนพังก็เพราะว่าเป็นที่ขุด mending นั่นเอง เราเอาไปซ่อมได้ นะ ตัวนี้ก็เป็นที่ขุด fortune เอามาใช้สำรองไปก่อน แต่ก็คือมันก็ mending เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ซ่อมได้มันก็ไม่มีปัญหาใช้แทนกันไปเถอะ นะแต่ตัวคอนกรีตนี่ผมมีอีกชุดหนึ่งแต่ต้องไปผสมน้ำก่อนวิธีการคือมันจะได้เหมือนผงคอนกรีตมานั่นแหละเป็นบล็อกเหมือนบล็อกทรายอ่ะ โอเคนี่นะครับก็จะเป็นตัวของ red concrete powder นั่นคือผงปูนเรียกง่ายๆว่าคือต้องเอาไปผสมน้ำก่อน รู้ป่ะตอนแรกผมทำไงอย่างนี้เลย <laughs> ผสมน้ำ ไม่ใช่นะฮะ มันต้องวาง มันก็ได้เป็นบล็อกคอนกรีตเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ silk touch ขุดเห็นปะมันจะเป็นบล็อกคอนกรีตเมื่อเทียบกับตอนที่มันยังผงอยู่เนี่ย มีคุณสมบัติเหมือนทรายครับผมก็คือร่วงได้ ก็ คือมันวิธีการ craft มันก็ใช้ทรายกับ gravel นะ ซึ่งมันทำให้ gravel นั้นดูมีประโยชน์มากขึ้น นอกจากไปหา flint and steel อย่างเดียวนะ มันทำให้แบบ gravel มีประโยชน์ขึ้นใน มากเลย เวลาขุดเหมืองเนี่ย gravel ปกติผมทิ้งตลอดนะ แต่คือตอนนี้เพิ่งเห็นว่าเอ้ย มันสามารถไอ้นี่ได้อะไรนะ เอามาทำคอนกรีต ซึ่งวัสดุมันก็หาง่ายๆนะ คือใช้สีกับทรายแล้วก็ gravel แค่นั้นเอง ซึ่งมันค่อนข้างให้ผลผลิตดี แต่ก็อย่างนี้แหละ มันก็จะมีความลำบากลำบนในตอน นี้นิดนึงก็คือมันหลายพิธีหลายขั้นตอน แต่คือจะมีทำอีกแบบนึงก็ได้นะ ก็คือเอาไอ้ทรายเนี่ย ยังไม่ได้ลองทำไมดูคือยังไม่ได้ลอง เอาทรายเนี่ยไป สร้างเป็นโครงกำแพงบ้านก่อน แล้วก็เอาน้ำราด มันก็น่าจะใช้ได้ นะ แต่พวกคุณก็ยังคงอยู่กับ ไมค์บองเกมมิ่งคนเดิม นั่นเอง ก็เวลาผมตีบล็อกอะไรเนี่ย มันก็จะเสียงผมก็จะเบาลง
2,000 years later.
โอเค แล้วก็มาทำต่อ ก็ไม่รู้ว่าจะโอ๊ยยุง ไม่รู้นะว่าหินจะพอหรือเปล่า คอนกรีต พอหรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าพอไม่พอ แต่คือด้วยหลักๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็คือผมจะมาทำให้ตัวของกำแพงเมืองจีนของเรานั้นเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวพอหลังจากกำแพงเมืองจีนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปนี่แหละ ก็จะเข้านี้น้อยลง น้อยลง เพราะว่าจะกลับไป Survival นั่นเอง ใช้ผิด จะกลับไปทำ Survival ต่อนั่นเองครับผม ทิ้งมานานแล้ว Survival 1.15.2 ก็มาเล่นที่นี่ก็ได้แนวคิดในการสร้างอะไรเยอะๆ สร้างอะไรใหญ่ๆนะฮะ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างสวยงามนะ ไม่ได้สักแต่ว่าใช้งาน หลังคาพังหมดแล้วนะ อันนี้ เห็นไอเทมบั๊กแฮะ มา โอ้โห บั๊กออกไปข้างนอก โอเค แป๊บนึง คือพวกนี้มันใช้ที่ขุดธรรมดาขุดได้เลยไม่ต้องจำเป็นต้องซิลทัช นะครับเมื่อกี้ก็สุดยอดมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะ creeper เปิดประตูบ้านมาตุ้มหน้าบ้านพังนะครับ ซึ่งโดน2รอบติดนะผมคือผมมาซ่อมอีกแล้วโดนตุ้มหน้าบ้านเอกสองรอบนะเขาเป็นคนที่โชคร้ายแห่งปีจริงๆคือแบบว่าโดนประจำนะฮะ บ้านโดนแพงบ้านก็โดนแพง อะไรนะ creeper ระเบิดนั่งสารนะเนี่ยเอกซ่าคอสี ดีนะโปะเข้าไป สุดยอดจริงๆฮะตอนนี้ก็มี X Master มาช่วยนะครับผม X Master ตอนนี้เปิด OP อยู่นั่นเอง คือจริงๆก็คือเหมือนมีคนเขาเปิด OP เพราะว่า บ้านเอกเนี่ยมันโดนเขาเรียกว่าอะไรอะแพ้งโดยแบบ ผิดกฎไปนิดนึงก็คือโดนเผาไปเลย เขาเรียกว่าน่าอนาถสงสารนั่นเอง เขาก็เลยช่วยซ่อมให้ส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็เอาไปทำเหมือนเดิมแล้วส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยว สวยงามครับผม ก็แล้วก็จบนิดนึง ก็จะเสร็จที่เรียบร้อยนะ บ้านก็จะเป็นบ้านสีแดงสดใสสวยงามนั่นเอง เดี๋ยวกระจกไปแปะให้ทีหลัง เสียงสเกลใต้บ้านด้วยฮะจังหวะนี้ ก็เดี๋ยวหลักๆเลยเดี๋ยวก็กลับไปทำรั้วเหมือนเดิมไม่ใช่รั้วดิไม่เด็กเสียเลยกำแพงจีนนะ ประจำสี นี่อันนี้ก็เป็นทรัพยากรที่เหลืออยู่อันน้อยนิด นะครับ ด้านนั้นก็โดนเผาประจำนะไม่ต้องห่วงนะบ้านไฟไหม้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ใช้วูนะเดี๋ยวก็ไหม้ <laughs> เดี๋ยวก็ไหม้อีกละ โอเคก็โดยรวมนะก็ เซิร์ฟก็สงบสุขดีแต่ไม่รู้ว่าใครเผานะหรือเกิดจากฝนฟ้าคะนองก็ไม่รู้นะ ฝนตกบ่อยเหลือเกินนะเซิร์ฟเวอร์นี้นะตกได้ตกดีผ่าเปี้ยงเปี้ยงนะฮะ คุณเคยสังเกตบ้างไหมว่าแบบ NPC มันเปลี่ยนตลอดเลยนะเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมถ้าใครเห็นต้นคลิปมันไม่ได้ขายพันถูก เพราะฉะนั้นเราคงต้องแลกแบบมั่งถึงจะแบบไม่เปลี่ยน ก็ปล่อยเขาบินไปครับผม เพื่อหลักๆก็คือจะสร้างตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็กลับไป Survival ของเรากันนะเพราะว่า Survival เรายังคงอยู่ในโครงการค้างคา อยู่ นะเดี๋ยวจะทำการเสริมเสาตรงนี้ก่อน เสริมเสาตรงนี้ฮะวิธีการเสริมเสาก็1 2นะ คือแบบทำออกมานิดนึงนะแต่ตรงนั้นเราจะไม่ทำนะมันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอะทางเข้านั่นเอง ผิด นะฮะอย่างนี้ คือถามว่าไอ้รูปแบบหอคอยนี่เอาแบบมาจากไหนก็คิดเองนั่นแหละ <laughs> คิดได้นี่หัวแล้วก็สร้างเลย นะ
Uh.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการมาซ่อมในตัวของที่ขุดเนาะ ก็ หลังจากตอนนี้เราก็ได้ซ่อมบ้านเอกสร้างของคอซีเป็นที่เรียบร้อยนะ โดยความช่วยเหลือจาก X Master นั่นเอง ที่เขาช่วยแบบเสกของให้นิดนึง แต่ก็รู้สึกแปลกๆนะมันหลังคาข้างบนมันพังว่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ก็คือที่ขุดตอนเนี้ยเวทเซฮอตของผมจะพัง ก็คือตอนนี้ต้องซ่อม2อย่างนั่นเอง คือมันต้องน่าจะซ่อมหลายอย่างแหละ แต่คือตอนนี้เป็นวิธีการหาเวลง่ายสุดคือแลกของ NPC นั่นเอง ก็นำการเอากระดาษมาแลก แล้วก็ถือของที่เราต้องการจะซ่อมไว้ครับ ทีนี้แล้วเรากดรัวๆเลยครับผม โอเคแลกไม่ได้แล้ว สำหรับตัวนี้ ก็มันก็ซ่อมมาได้หน่อยนึงนะ เพราะรองเท้ามันเอาไปก่อน คือมันจะชุดที่เราใส่อยู่อะมันก็จะกินเวลเราด้วยนั่นเอง แต่คือถามว่าเวลเข้าตัวไหมก็เข้าอยู่ ก็นะ เดี๋ยวเก็บกระดาษไว้ก่อน คือตัวนี้มันก็แลกพอๆกับตรงนู้นน่ะ ส่วนอันนี้เป็นยาสปีด 8 นาที ก็ทำไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะโดนแพงนั่นเอง แต่พอเสร็จแล้วโดนแพงทีเนี้ย มันตัว เบสล็อตที่เหลือเนี่ยมันไม่มีเหลือ มันเหลือแค่ในตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แค่หลอดตรงนี้แหละ ซึ่งมันไม่พอแน่นอน ซึ่งจะทำต่อไปมันก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> กินไปเลยแล้วก็ทิ้งๆไป มันไม่พอ โอเค ยุบ ยุบ เก็บเอาไว้
ยุงไม่กัดเหรอเพชร
ก็นิดหน่อยอะนะ <laughs> ยุงเยอะ ยุงไว้ก่อน ไม่บอกอย่ามองอย่าทำอะไรแล้วนะโกเลม <laughs> บางทีถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าเราทำลายเนี่ยอะไรในบ้านเนี่ย มันจะเฮี้ยนใส่เรา โอเค คือตอนเนี้ยเราต้องทำลายเตียงก่อน แล้วก็นำเตียงเนี่ยมาวางตรงนี้ฮะ แล้วก็เตรียมหินให้พร้อมครับผม NPC ตัวนี้ก็จะเดินเข้าไปนอนครับ เรียบร้อยครับ ทำการปิดประตูครับผม โอเค แล้วเสร็จแล้วก็ตัวนี้ นะฮะ แล้วก็เตรียมทำแบบเดิม ปุ๊บ ก็จะมานอนครับ เป็นวิธีการเคลื่อนย้าย NPC เข้าคอกแบบง่ายๆนะฮะ อยู่ดีๆก็คิดได้นะ ซึ่งตอนแรกไอ้ตัวนั้นน่ะ เคลื่อนย้ายยากสุดนะ เพราะว่า คือใช้รางรถไฟเอาไง แล้วก็เคลื่อนย้ายตอนที่มันยังเป็นเด็กอยู่ โห บอกเลยมันแม่งน้ำตาแทบกระเด็น ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คือตอนนี้ไม่อยากลองไงไม่อยากเสีย golem ตัวนี้ไปเพราะว่ามันจะได้เป่าไง ขี้เกียจให้มันวุ่นวาย เมื่อกี้ทำไมเห็นมันไม่นอน โอเค มันนอนหมดแล้ว ก็ เราก็ทำแบบนี้ครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็แลกตู้หนังสือแล้วก็วางชั้นเพื่อเอา buff อันต่อไปนั่นเองนะ เป็นการปั๊มเอา แล้วก็นอนมันตรงนี้นั่นแหละ ทำเหมือน Survival มีเตียงตรงไหนก็นอนมันตรงนั้นแหละ โอเค เช้าเรียบร้อยผม แล้วก็เอา emerald ออกมา มาหา NPC ตัวที่สามารถแลกชั้นหนังสือ2อันได้ ตัวนี้ขายถูกสุดแล้ว 1 2 โอเค นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นรูทดับ looting 3 Fire Aspect นะ Fire Aspect ก็2 อันนี้ Sweeping Edge 3 ก็แกว่งดาบ3ก็ดีอยู่นะ นับว่าใช้ได้ แกว่งดาบ3 ถ้าเราไม่อยากให้ NPC เนี่ยมันเปลี่ยนอาชีพไปเราก็ต้องแลกให้มันสักหน่อยนะฮะ ไม่นั้นมันจะเปลี่ยน ของขายนั่นเองเห็นปะเราผมต้องแลกให้มาเนี่ย Falling IV อย่างเงี้ย เนี่ยต้องการมา ยังไม่มีในรองเท้าเนี่ย Infinity Fortune 3 โอ้โห Fortune 3 สุ่มเวลหาแทบตาย รู้สึกดี นั่นเอง ตรงนี้ก็ยังไม่มี อาชีพ ตรงนี้ก็ Multi-shot ก็คือเหมือนยิง ธนูได้หลายดอกในของ หน้าไม้นะ Multi-shot เนี่ย2ดอกมั้ง ไม่โคตรเปลืองเลย Infinity ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ เทใส่เข้าไป เรียบร้อย ทิ้ง <laughs> เราขี้เกียจไอ้นี่อยู่แหละ แล้วเราก็ค่อยนำแครอทมาขยายพันธุ์นะครับผม ใช้แครอทก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ขนมปังนะคนไปซื้อแน่นอน เราจะเน้นเป็นที่ตัวบรรณารักษ์อย่างเดียวนะ <laughs> เพราะเป็นตัวที่ขายของดีที่สุดแล้ว วันนี้ โอเค แล้วเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นบรรณารักษ์ แล้วก็ขายอะไร sharpness ไม่เอา เอาออกเลย นี่แหละครับ เป็นวิธีการง่ายๆฮะ พอเขามีอาชีพ พอเขามีกดดู Smite V สุดยอด นะฮะ Smite ไอ Smite 5ครับผม บอกเลยว่าของดีจัดจัดจริงๆฮะ อะไรครับผม Projectile ฮะ น่าใช้มากฮะ แม่งโดน creeper บ่อยๆหาย Projectile Frost Walk 2ครับผม ตัวนี้ Frost Walk 2 ถามว่าเอาไหมสักครู่ คือมันจะมีตัวหนึ่งขาย Frost Walk อยู่เนี่ย ไม่มีแล้วสิ มันเปลี่ยนไปแล้ว ใช่ใช่ เปลี่ยนไปแล้ว Frost Walk 2 ครับ กดเก็บเอาไว้ นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเอาอะไรไปแลกกับมันนะตรงนี้ก็เอากระดาษมาแลก ส่วนตรงนี้ล่ะ กระดาษเหมือนกันนะฮะ กระดาษเนี่ยน่าจะยังพอมีอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราต้องรีบแลกเพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน ตัวขายของตัวนี้ไร้ประโยชน์สุดเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวที่มันขายเป็นอย่างอื่นครับผม คือตอนนี้มันดีสุดแล้ว โอเค คือเรียกได้ว่านนครับนี่ผมเล่นจนแทบจะไม่มีอะไรเหลืออะไรจริงๆนะ ถามว่าจะไปตีมังกรเนี่ยมันก็ยากนะผม เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยลงทุกทีนั่นเอง ก็อย่างที่บอก เฮ้ย ลงไป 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 อย่าขึ้นมา โอ้โห แจ่มจัง มันสามารถปีนบันไดได้นะบางที ต้องระวังด้วย เราต้องถือนี่ไปก่อน แล้วเราก็อยู่ข้างล่าง ให้มันอัพเวลก็พอผมเผื่อมันจะมีของอื่นที่แจ่มกว่านี้ขายด้วย ชึบอะไร โรตารี่ ถ้าเป็นของที่มีหน้าไม้ เอาออกแล้วเราก็ขึ้นอย่างนี้ได้ มันจะได้ปีนไม่ได้ฮะ มันปีนได้ อ่ะ ถือเป็นอันนี้ Diamond Pickaxe อ่ะ อะไร สมัย เราไม่จำเป็นต้องแลกให้จนเวลอัพก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะคงไว้ตัวนี้นะ หวังว่าอย่างนั้นนะ แต่พวกนี้มันก็จะขายของแบบดีเห็นไหม มันก็จะมี Fortune 3 ติดด้วยอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเอาออกครับผมให้มันเหลือบันไดขั้นเดียว ไม่นั้นเดี๋ยวมันปีนกันได้นั่นเอง หลบหน่อยสิ ลบ get out เราสามารถกระโดดได้ไง แต่มันกระโดดไม่ได้ มันก็จะยากหน่อยเวลาออก อันนี้ก็เหลืออันเดียวพอ เดี๋ยวมันปีนออกนั่นเอง บันไดก็เก็บไว้ในนี้ กระดาษด้วย เพราะว่าเราต้องใช้ในรอบต่อไปอยู่ เยี่ยม ตัวนี้ก็เป็นตัวขาย mending ประจำหมู่บ้านกันเลยทีเดียว เนี่ย ไอเมลอนเดียวกับหนังสือหนึ่งเล่ม ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ <laughs> สุดจัดจริงๆ แล้วถามว่ากูจะขึ้นยังไง <laughs> อันนี้สงสัยต้องใช้2ครับผม เพราะว่ายังไงมันก็กระโดดไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีบล็อกต่อตัวอะไร แต่ตรงนู้นมันมีตัวชั้นหนังสือต่อตัว ก็ใน part นี้ก็เหมือนจะแบบเข้ามา เป็นแบบแนวอัปเดตเกี่ยวกับ Minecraft ของผมมากกว่านะ โอเค ก็ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆ ลองแปะไว้ บันไดสำรองของผมเผื่อโดนแบบ creeper ฮะ บ้านก็สวยสดงดงามนะของเอ็กซ์ซาคอซีนั่นเอง นะครับผม ก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดีไซน์แต่อย่างใดครับผม มันพังนั่นเอง <laughs> ขี้เกียจเอามา อ๋อโยนทิ้งทำไมเนี่ยโหของสำคัญจะตาย โอเคครับผม ใน part นี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าจะได้ไปสร้างกำแพงต่อนะฮะ พวกคุณคงไม่อยากดูผมสร้างกำแพงหรอกเชี่ยเพราะว่ามันใช้เวลานานมากๆ เนี่ย คุณเห็นข้างหลังนั่นไหม คุณเห็นข้างหลังนั่นไหม มันยังต้องสร้างอีกเยอะเลย ต้องอีกเยอะเลย อีกเยอะเลยนะ โอเค ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ